เอาละครับผมสวัสดีครับเราก็เกม Genshin Impact เช่นเคยนะครับนะในวันนี้เดี๋ยวมาทดลอง ของดีของใหม่เนี่ยจาก ตัว patch 5.0 นะครับที่ผู้เล่นเนี่ยให้ความคาดหวังไว้สูงนะว่า จะช่วยการแก้ปัญหา loop นรกในดัน artifact นะครับผมซึ่ง
長年ギャングを
มันจะช่วยได้จริงไหมเดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับนะ
使い慣れない武器を手元に置いとくの。
ก่อนอื่นเลยครับผมเราต้องไปแนะนำ ตัวเครื่องนี้ก่อนนะให้คนที่ไม่รู้จักรู้จักกันก่อนนะครับเครื่องแปลง artifact นะครับผมนะตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นเครื่องที่เราสามารถเลือก op ได้นะครับผมผู้เล่นที่เคยเล่น Honkai Star Rail มาเนี่ยน่าจะรู้จักดีนะครับนะตรงนี้คือลักษณะคล้ายๆกันกับตรง นั้น ที่เกม Star Rail มันมีนะครับผม อย่างสมมติเราอยากได้หัวเนาะนะครับผมมันจะมีให้เลือกค่า op หลักและ op รองนะครับผมนะตรงนี้เนี่ยซึ่งแน่นอนครับผมนะพวกเราเนี่ยต้องการกันแบบประมาณนี้เนาะอย่าง op หลักเนี่ยอาจจะต้องการเป็น cri rate cri damage นะครับผม op รองก็ต้องการเป็นทั้ง cri rate และ cri damage ประมาณนี้นะครับผมแต่มันมีข้อจำกัดนะฮะมันทำไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมนะมาดูกันนะครับผมสำหรับทางด้านหัวนะ สมมติตัวหัวเนี่ยเราต้องการ op หลักเป็น cri rate หรือ cri damage เนี่ยก็แล้วแต่นะผมเราจิ้มทั้งอันหนึ่งไปนะครับผมแน่นอนครับผมว่าเราจะต้องการทั้ง cri rate และ damage ใน op รองเช่นเดียวกันนะครับแต่มันทำไม่ได้นะครับผมนะคุณจะเลือกไอ้ตัวนั้นได้แค่อันเดียวครับผมมันเลือกซ้ำไม่ได้นะนี่คือสิ่งที่ผมมองว่ามัน ค่อนข้างจำกัดอยู่นะ เพราะงั้นเราก็ต้องเลือก op อื่นที่ค่อนข้างที่มันจะ match กับตัวละครที่เราใช้ครับผมอย่างสมมติผมใช้นาเวียใช่ไหมแต่ไม่ใช่เซตนี้นะก็เอาเป็นพลังโจมตีเนาะประมาณนี้ครับผมนะฮะหรืออยากได้ฟื้นฟูก็เลือกไปครับผมชำนาญธาตุอะไรก็ว่าไปนะครับจะเป็นทางด้านพวกแบบ พลังป้องกันหรือเลือดอะไรนี้ก็ว่าไปนะครับซึ่งมันทำได้ประมาณนี้เนาะนะฮะแต่การที่เราจะสามารถกด craft ได้เนี่ยเราต้องมีขวดนี้ครับผมนะ Sanctifying ครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นขวดที่หายากมากนะครับในปัจจุบันที่ผมรู้นะวงเล็บว่าเท่าที่ผมรู้นะครับผมหนึ่งคือ
しているよりはるかに危険なの。
เดี๋ยว เรามาดูจากเมื่อกี้ก่อนนะครับตัวเครื่องมันนะครับมันจะมีการ เดี๋ยวนะฮะกดทางข้างบนเนาะ มันจะมีรูปตรงนี้ขึ้นมานะครับเป็นถ้วยอันที่2นะฮะตัวนี้เนี่ยเมื่อเราทำการยัด artifact เข้าไปให้มัน1เลเวลเนี่ยมันจะให้ขวดเรามา1ขวดครับผมซึ่งระยะเวลา cooldown อยู่ที่42วันนะครับก็คือ1 patch นั่นเองนะพูดง่ายครับผมทุกๆ1 patch เนี่ยตัวเครื่องแปลง artifact เนี่ยมันให้ขวดตัว Sanctifying เรามาเนี่ย1ขวดเท่านั้นนะครับนะ คุณก็นับเข้าไปนะว่ามันต้องการกี่ขวดนะครับอย่างตัวอย่างเมื่อกี้ใช่ไหม ไอตัวหัวผมเนาะมันต้องการ3ขวดนะครับเพราะงั้นต้องรอ3 patch ก็คือ40วันคูณ3ก็120นะครับผม120วันต่อการกด1ครั้งนะครับผมนะดีไม่ดีไม่รู้เลยนะผมเวลาตีบวกนะครับนี่คือหนึ่งในทางเลือกในการหาขวด Sanctifying นะครับผมนะทางเลือกที่2นะครับผมมาตามก็คือ Battle Pass นะครับผมตัวนี้เนี่ยผมเชื่อว่าผู้เล่นหลายคนเนี่ยเลิกเติม Battle Pass กันมาสักพักแล้วนะฮะอย่างผมเนี่ยที่เคยเติมมาตลอดก็เลิกเติมมาเป็นปีกว่าแล้วนะครับผมรู้สึกว่ามันเฉยๆนะฮะก็ไม่ได้มีของอะไรดึงดูดขนาดนั้นนะ อ่ะ มาดูกันที่ไป26นะครับผมนะนี่คือของเติมนะครับแล้วได้ขวด Sanctify อีกมา1ขวดนะครับนั้นแล้วจากที่ดูเนี่ยก็คือได้ขวดเดียวเหงาทั้ง patch นะฮะนะ บอกเลยว่าหายากนะครับผมในส่วนนี้นะฮะนี่เป็นที่หนึ่งในจุดที่หาได้นะครับผมอันที่2ครับผมใน patch 5.0 นะครับนะตอนนี้เนี่ยเราจะสามารถหาได้จากการ เปิดนะครับเปิด ที่ใช้Obsidian Ring นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น Green Yellow หรือ Azure นะครับผมเพราะนั้นอ่ะเอาไปเปิดนะฮะจะได้อย่างละขวดอย่างละขวดอย่างละขวดนะครับผมนะก็ รวมจาก Battle Pass จากที่เราทำรายเดือนแล้วก็มีจาก map เนี่ยเราไม่ได้เป็น5ขวดแล้วนะครับผมนะส่วนขวดสุดท้ายเนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยผมก็ไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันนะผมลืมแล้วนะฮะก็ ต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> จำไม่ได้จริงๆนะผมไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยไม่รู้มาจากไหนนะฮะตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเรามี6ขวดแบบงงๆนะครับนะเพราะงั้นผมก็ยังต้องการทำน้องนาเวียอยู่ให้มันเต็มๆนะครับผมมันจะล็อกออฟนาเวียให้ดูเลยนะฮะ ผมต้องการเป็นทางด้านความแรงคลินะผมเป็นออฟหลักนะฮะแล้วตัวรองต้องการเป็นอัตราคลิแล้วก็พลังโจมตีนะครับผมนะฮะนี่คือสิ่งที่ผมต้องการจากตัวน้องนะฮะผมจะทำการ craft ตุ่มมาเลยครับผมชิ้นที่1เราออกมาเป็น โหคู่รักเลยนะครับผมนะ flat HP กับ flat Def นะครับผมนะฮะทีนี้อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยเราจะทำการสับขาหลอกนะครับ โดยการสับเป็นอัตราคลิและออกเป็นความแรงคลิกับพลังโจมตีนะครับผมนะเดี๋ยวอ่านก่อนนะเปอร์เซ็นต์ของโจมตีโอเคครับผมนี่คือชิ้นที่2ที่จะทำนะฮะอ่ะมาดูว่าออฟลองอื่นมันจะดีเอ้าชิบหายลืมเลือก <laughs> เอ้ยตายละ มัน reset อ่ะผมก็ลืมดูนะผมช่างมันนะฮะเดี๋ยวเราบวกให้ดูเลยแล้วกันนะอ่ะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นทางด้านอ๋อไม่ใช่ออฟสีนะเป็นออฟ3นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะทีนี้เรามาลองตีบวกกันดูนะฮะว่า พอเรามีตัวช่วยล็อกออฟหันนี่แหละมันจะช่วยได้ขนาดไหนนะครับ ของน้องนาผมนะฮะ ล็อกที่เซต ไนแมนในนี้ก่อนนะฮะ ของที่ได้มาใหม่ก็คืออันนี้นะครับผมนะฮะ ชิ้นอื่นๆก็ เฉยๆนะครับอ่ะมาลองยัดดูนะฮะว่า ความหวังที่พวกคุณรอกันนานๆเนี่ยพอบวกแล้วความจริงมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเอาพวกกากๆมากินเลยนะ อ่ะตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเวล17เราก็รู้เรื่องกันนะครับผมว่าเราได้ดีไม่ดีนะฮะอ่ะไปครับ นี่ครับผมเอ้ยแต่ดีนะมันไม่เบี้ยวไปที่อื่นเลยอ่ะอันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ นะถ้าลงคี ลงอัตราคีผมทีหนึ่งนี่คือผมเกาะกราบเลยโอเคพลังโจมตีล้นไปนิดหนึ่งนะครับผมนะแต่ก็ถามว่าดีไหมก็ไม่แย่นะครับผมก็ดีกว่าไปลงข้างล่างนะฮะ นะทีนี้ไอตัวเซตเมื่อกี้ที่เราเลือกไปผิดนะครับก็จะเป็นเซตของหัวโบราณเนาะ มาดูกันนะครับ อันไหนเนี่ยเอ้าทำไมมันมี2อันมาเนี่ยอ๋อจิ้มผิดอันนี้นะครับผมนะฮะมาดูกัน เราใช้ artifact ไปชิ้นหนึ่งเนาะเมื่อกี้ เราก็ปลดล็อกไปนะครับพวกนี้เป็นออฟกากหมดเลยนะเราก็เลยมาใช้นะครับอ่ะ มาดูนะครับผมว่ามันเจาะแบบไหนโอ้โห พลังโจมตีล้วนแน่นๆนะฮะ อืดเข้าไปโอ้มีลงคี damage เท่าสุดท้ายนะครับผมนะก็เนี่ยครับผมต่อให้มันจะมีอุปกรณ์ล็อกมาขนาดนั้นยังไงนะครับแต่ด้วยความว่ามันยังมี การเลือกแค่เพียง2ออฟเนาะนะครับผมเนี่ยก็คือสมมติเราต้องการ ตัวออฟหลักเป็นอัตราคีเนาะออฟเราต้องการเป็นความแรงคีอะไรเงี้ยเนี่ยเราก็จะมีแค่ออฟที่เราต้องการเพียง1ออฟนะครับผมนะอีกออฟหนึ่งเราก็ต้องมาเสี่ยงเอาว่ามันจะลงอะไรนะครับอย่างผมเราพลังโจมตีเนาะก็ยังดีที่มันลงพลังโจมตีเยอะๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดมันเบี้ยวลงตัวอื่นเนี่ยก็คือเน่านะฮะ หรือการที่มันเบี้ยวลงพลังโจมตีเยอะเกินไปเนี่ยมันก็เน่าเหมือนกันนะครับผมเพราะงั้นไอ้พวกไอเทมชิ้นนี้เนี่ยก็ควรใช้อย่างระมัดระวังครับผมจะไปแลกเมาๆกันผมนะฮะแลกแล้วผิดเลยก็คือแบบเจ๊งแบบเมื่อกี้นะฮะ นะเพราะงั้น ตัวไอเทมชิ้นพวกนี้เนี่ยผมว่าเป็นความหวังได้ไหมก็พอได้ลุ้นเสียวเฉยๆนะครับผมก็เหมือนกับไปฟาร์มนะต้องบอกว่าการที่ผมหาไอตัว artifact แบบนั้นน่ะ ที่ว่ามันเกี่ยวกับว่าออฟหลักเป็น cri หรือ cri damage เนาะเราออฟรองอาจจะมี cri rate หรือ cri damage มาปนๆน่ะกลายเป็นว่าผมฟาร์มเอาปกติมันก็มีนะครับแบบนั้นน่ะก็แค่มันบวกมาแล้วไม่ติดเฉยๆนะครับอาจจะยกตัวอย่างให้ดูนะไอตัวที่ผมมี ดีๆหน่อยนะครับผมนะเห็นไหมดูอย่างสภาพนะครับไอตัวหัวผมเนี่ย มันก็พอมีนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเน่าๆเลยนะในส่วนหัวของไอดีผมนะครับ นี่เลยเห็นไหมฮะยกตัวอย่างเลยก็คือต่อให้มันเคยมีออฟมาแบบนี้นะฮะแต่พอบวกจริงเนี่ยมันก็เป๋นะครับนะเพราะงั้นส่วนพวกนี้เนี่ยก็อย่าคาดหวังกับมันเยอะนะครับมองว่าเป็นแบบ นานๆทีก็เอามาลุ้นซะหน่อยนะครับผมส่วนตัวมองว่า จำน
長年
วนการเลือกมันน้อยไปหน่อยมันควรให้เราเลือกสัก3ออฟนะครับผมออฟหลักส่วนออฟหลักนะรองส่วนรองครับผมจะเป็น2อันนี้ก็ได้นะครับผมสมมติเราเลือกความแรงคีใช่ไหมไอความแรงคีหรือไอพวกข้างล่างเนี่ยเราควรจะเลือกความแรงคีได้อีกนะครับผมไม่ค่อยคุ้มกับการใช้เท่าไหร่เลยผมมองว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยก็ยังมีข้อบกพร่องเยอะนะครับผม นะเรื่องเก็บนานที่ส่วนหนึ่งและ2เรื่องเลือกโบนัสเลือกออฟเนี่ยค่อนข้างจำกัดมันไม่ใช่เลยนะครับผมแล้วก็ อันที่3เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้เนาะคือการตีบวกแล้วมัน ลงออฟเน่านะครับผมนะเพราะงั้นก็ทำใจกัน ไว้นิดหนึ่งนะครับผมนะสำหรับตรงส่วนนี้นะก็โอเคครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆไม่ยาวมากนะฮะ
てきた経験から言わせてもらうと、
ก็เอามาลองให้ดูแล้วครับผมนะฮะอุปกรณ์ความหวังใหม่ของชาว
使い慣れない武器を手元に置いとくのって
แต้แบตนะครับผม ก็ อย่างที่เห็นนะฮะ
丸腰でいるよりはるかに危険なの。
นอกจากจะออฟเน่าแล้วยังเลือกผิดอีกนะครับผมนะสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมสวัสดีครับ